สังฆายกราบคำอธิษฐานกันนะจ๊ะพนนานตมยังมะตัสสะภาควาโตอุปภาคะนมนการังกาโรมาเสยนะโมสัสสะภาควาโต អរហអគោសម្មាសម្ពុទ្ធសាញោមអសត្វកកវតោអរហអគោសម្មាសម្ពុទ្ធសាញោមអសត្វកកវតោ อาราคตยสัมมาสัมปชธาตบนใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัตรนี้เ,นนเพราะบุญน,นั้น,น,นและการอุทิศแห่ส่วนบุญน,นั้น,อน,น,น,นขอให้ข้าพเจ้า ทำให้แจ้งโอกุตระรทำก้าในทันทีกเบเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารขอให้กเบเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ พูดเที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพที่แตกประการขอให้ก้าพเจ้าทุนเวนจากเวนทั้งห้าทุานยินดีในการรักษาศีล ไม่กาเกี่ยวในการมาคุณทั้งห้าพึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าวคือกามคุณขอให้กับเจ้าไม่พึงประกอบด้วยพิธิชั่วพึงประกอบด้วยพิธิที่ดีงามไม่พึงครอบมิชั่ว พึค,ครอบใจบัณฑิตทุกเมือมม่อขอให้ข้าพเจ้า,เ,าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ,ค,ณคือศรัทธาตเตหิริโอตปาความเพียรและ ขันติพึงเป็นผู้ที่ตัดตระครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนข่าวคนหลงงมงายขอให้ก้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลม ในอัตละธรรมขอญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขาดในธรรมะที่ควรรู้กระโดดลมพัดไปในอากาศฉะนนั้นความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จ โดยง่ายทุกเมืออม่อคนที่กขรบร้เจาลามมาแล้วทั้งปวงนี้<ล>ต้องมีแก่ข้าเจ,จ้จาทุกภพทุกชาติเมื่อใด <remembering S 1> พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอแ้แสดงธรรมเครื่องผนทุกเ,ททเกิดขึ้นแล้วในโลก เมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าพ้นเ้ืความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรปชายุราสมบทแล้ว เป็นคนรักศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดาขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวกตรัสรู้ได้พลันจะทำให้แจ้ง ซึ่งอรหัตตผลอันเลิศอันประกอบด้วยธรรมม,ามีวิชาเป็นต้นก็หากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้น,นแต่กุสลกรรมของข้าพเจ้าเป็นเ,เปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้นนนนขอให้ขา้าพเจ้า ได้ยาเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเทินสัพเพสตตาสัตทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราต้องเป็นสุขเป็นสุขเถิด จะได้มีเวียนกันและกันเลยตัพเตจตาตับทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุก์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอัปยาปชาต้องเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยตัพเตจตา ตับทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอภินิคา้องเป็นศขเป็นสุขเถิดจะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสัพเทสัตาตับทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้นสุขีอตานาังปาริหารันโตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุข อันทั้งหลายที่ท่านได้โศกปล่อยโศกจริงๆขึ้นไปัาเสสตายท่านทั้งหลายที่เกิดเป็นอนัตาชาั่ที่เกิดเป็นชะลาผู้ชั่ที่เกิดเป็นสังเสทชั่ที่เกิดเ,เ,เป็นอบปาติกาจ้งมารับกุศลผลบุญ ไอ <Okay. S 2> ้ทวนทั่วทุกตัวเธอ